นะครับเสียบดอกไม้ธูปเทียนทองหยอดเอาที่เป็นพักไป
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ข้อมือไว้นะ จะได้ไม่โซนจะได้ไม่เจ็บจะได้ไม่ป่วยนะครับของปีวัดเทพนรรัตน์สร้างอะไรมาก็หมด วันต้นต้นน่าเสียดาย
นุซี่ปักหมุดให้แล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อนุโมทนาเจ้าพี่น้องสาว ว่าป่าเรือของใจดีมาเอาสายสิญจน์ไป สายสิญจน์เสกนะสาย
โอ้ยสิมายืนบังไฟเจเด้อ
ผ้าแดงเสก ทำพิธีเสกเมื่อวันเปิดงานเอาอีก 100รับสติ๊กเกอร์เจ้าวาดนะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราแสดงที่วัดเทพนรรัตน์นะคะ
เอาไปติดรถ
โอเค
นะครับบารมีของเจ้าวาดวัดเทพเด่นเรื่องโชคลาภและการทำมา
วันนี้ เรามางานวันนี้เวทีกลางนะคะ พี่แนนเขาอยู่ในแท้มันนี่นะ
นะ แล้วถ้าปลอดภัยก็ไม่เป็นสองรองใคร
วันนี้ผ่ากันเปื้อนน้ำ
นะทุกวันเนี่ยจะมีคนเอารถมาเจิมประจำ
อุ้ยคือหวานแท้แต่งหน้าหวานคักใบเฟิร์นแหม
คนละร้อยละร้อยสาธุน่าชื่นใจนะ ที่ป่วยขอให้หายไข้กลับพ้นที่จนขอให้รวยเป็นเศรษฐี
สวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ที่มีเคราะห์ขอให้หมดไปทันทีอายุดีขอให้มีความสุขทุกคืนวัน
ป้าดวันนี้สุดเซอร์ไพรส์นะคะ มี
นะครับบารมี
นางเอกนะคะลิเกคนสวยน้องพ
หลวงพ่อโตปกปักรักษาบารมีพีระครูสาครประชานาคุ้มครอง
นะคะพีรยานะคะวันนี้ ขึ้นเวทีน้ำเฮ้าน้ำนะคะพี่น้อง
มาร่วมบุญร่วมกุศลกันจากตรงนี้เลย
วันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ
กองอำนวยการ
เพื่อกำลังแต่งหน้าพี่น้องกับพี่ทีมนะพี่ทีมพี่แนททำผมให้นะ
ที่ต้อนรับสายทานศรัทธา นะฮะท่านเดินทางมาที่ระนามือวัดเทพนรรัตน์นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติ
เอ้ยเพิ่งเจขึ้นครูกับวินเนอร์วันนี้ คืนนี้นะคะ
อย่างสูงส่งกับทางวัดนะฮะ
เดี๋ยวรอดูนะคะ คืนนี้จะเป็นยังไงนะคะ
เป็นเกียรติอย่างสูงส่งกับทางวัด
สวยมาก หน้าสวยก็สวยแต่งหน้าขึ้นแห้งงามพี่น้อง
วัดยาววัดยาว วันนี้เดี๋ยวเชื่อให้กูนะจ๊ะ เอาไปทำหน้าที่
เคยขึ้นเวทีหมอลำไหมคะเนี่ย
ลูกศิษย์วัดเทพ รับวัตถุมงคลไปเป็นกำไรข้อมือก็มี
ครั้งแรกไหมเนี่ย
นะฮะเป็นกำไรข้อมือก็มีเป็นสติ๊กเกอร์ก็มี
อ๋อ เคยขึ้นอ๋อเวทีที่แล้ว
สมนาคุณถ้าอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆรุ่นเกาๆ
วัน่นี้จะเจอแบบรูปแบบเต็มนะคะแต่งหน้าแต่งตัว
เหรียญเจ้าวาดรุ่นแรก ปีวัดกระพุ้
เป็นสาวหมอลำ
หัวสมุดพระเทพพระดังนะ
วันนี้นะคะ
สมุดพอกยาเนี่ย นะจานมือ ที่ตู้วัตถุมงคลเหรียญรุ่นเก่าหลวงพ่อแจ่มกาญจโนยาจิยามณี
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดด้วยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคือคืนนี้นะคะมีนางเอกลิเกสาวสวยนะคะ
นะ ยาวาสนาก็มีเป็นตู้วัตถุมงคล นะครับเพราะหลวงพ่อแจ่มนี่
ขึ้นเวทีด้วยนะคะวัดเทพนรรัตน์นะคะ
ลูกศิษย์สายวัด
สมุทรสาครเด้อ
กลาง บางแก้วหลวงพ่อคุณหลวงพ่อโชคนะสาธุวันนี้
วันนี้ยังอยู่ในรอบของเมื่อวานอยู่ค่ะกลุ่มปิดนะคะ
นะ ขอร่วมบุญ นะครับมาจะเชิญทางด้านนี้จ้ะ
ยังอยู่ในรอบของเมื่อวานนะ
นะ ไปเอาติดพระมา100รับสติ๊กเกอร์เจ้าวาดไป วัดเทพนรรัตน์นะฮะเอาไปติดรถติดร้านค้า
ว่าวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้ว
นะบารมีนั่นจะเด่นในเรื่องของการทำมาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็โชคลาภนะครับ แล้วก็ ขอเชิญนะฮะขอเชิญในค่ำคืนแรก
ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่เพิ่นสิขึ้นแจม
นะคืนนี้สวัสดีจ้ะ
วงหมอลำน้ำเฮาเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะไปแบบ
จะมาจากทางเหนือทางใต้กุศลมนใจเรามีศรัทธาใจร่วมกัน
เซอร์ไพรส์นิดนึงร้องหนึ่งเพลงรอบที่แล้วนะคะ แต่วันนี้ขึ้นเวทีเต็มเลยนะคะแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มมาก
นะครับ ปล่อยของชอบเขาไว้ก่อนจะมีตังค์ จะตาม
<laughs> วันนี้เหรอ
ที่เรียนมาผูกข้อมือ จะได้ไม่จน
จะได้ขึ้นแจมนานๆหน่อยไง
เดี๋ยวจะได้ไม่จนเอาเชิญจะมาทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ยเอาลูกมาร่วมทำบุญกุศลคนหัดไว้
นี่ แต่วันนี้แต่งตัวจัดเต็มนะคะน้องพีนะคะ
เราทำให้ลูกเราดูไงว่าสมัยเราเป็นคนโตเนี่ย
สวัสดี 1,100 ท่านนะคะน้องพีน่ารักสวยมาก
เราสร้างฐานะประสบความสำเร็จเพราะเราคิดบุญ
น้องพีสวยหวาน สวัสดีทุกท่านนะคะ
คิดกุศล ปุญญาเจปุริโสกริยากริยาเถตังปุณณปุณังตังสังฆกริยาค่ะ สุโขปุญญาตาอุยโยนะ
รอในกลุ่มแล้วจ้า
หลวงพ่อโตปู่เคยสอนไว้เมื่อ
ฝากด้วยนะคะกลุ่มปิดรอบ 269นะคะดูได้ 2วันไลฟ์กล้องใหญ่นะคะ
2,500 กว่าปีก่อนว่า เกิดเป็นคนนั้นควรทำบุญ
ยังอยู่ในรอบของเมื่อวานอยู่นะคะ
แล้วก็ควรทำบุญบ่อยๆทำแล้วทำอีกได้ทำไมต้องทำบุญบ่อยๆ
เมื่อวาน วันที่ 17 นะคะวันนี้ 18นะคะ
สุโขปุญญาตาอุยโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะพี่น้อง
อยากไปหน้าเวทีแต่บ่มีเพื่อน
อนุโมทนา เอาโหน่ารัก
<laughs> มาค่ะ มาหามูขนาดนะคะ
นะ น่ารักเรียนเก่งนะเลี้ยงง่ายนะลูกนะ โตขึ้นเป็นอภิชาติบุตร อภิชาติบุตรแปลว่าลูกที่ดี
วันนี้นางเอกลิเกสาวสวยนะคะ
ลูกที่รักพ่อลูกที่รักแม่ลูกที่ไม่ดื้อ ลูกที่ไม่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตกเขาเรียกว่าอภิชาติบุตร
แต่งหน้าโดยพี่ทีมนะ สวัสดี 1,200 ท่าน
นะ
ดาวดวงใหม่ปังๆนะคะน้องพีคนสวย
คนมีบุญก็จะได้ลูกหลานแบบนี้แหละนะครับ
มารอชมนะคะ FC บอกอุ้ย
บางที เราบุญกุศลไม่ดีนะลูกเทวดาไม่เกิดลำบากนะมีแต่ปัญหาสร้างเรื่องสร้างราวเพราะฉะนั้นอยากจะได้สิ่งดีๆก็ต้องทำบุญอนุโมทนา
น่ารักหลายพี่น้อง วันนี้เราจะได้เห็นน้องพีนะคะ นางเอกลิเกสาวสวยนะคะขึ้นเวทีหมอลำนะคะอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะแต่งหน้าแต่งตัว
มากันสองคน 100 จะเอากำไรข้อมือละลูกเจ้าวาดเขาบอกนะ
แบบ
ของทุกอย่างผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้ว
จัดเต็มนะคะขึ้นเวทีหมอลำด้วยคืนนี้นะคะ
นะ สำหรับที่ว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อ วัดเทพนรรัตน์นำไปใช้มันจะได้เกิดสำลิดผล นะฮะจะได้เกิดความสำลิดผลบันดาลดลในสิ่งที่พี่น้องเราได้ปรารถนา
บัตร 129 บาทนะคะบัตร 129 บาท
นะครับ เอาเชิญทางด้านนี้มากน้อยไม่เป็นไร
ใช่ค่ะบัตร 129บาทนะคะยัง
สาธุอนุโมทนาจากนั้นยกมือนมัสการก็เป็นบุญแล้วนะครับจะติดพระป่าต่อบุญต่อแบงก์ก็ได้นะ
อยู่ในรอบของเมื่อวานนะ วันนี้นางเอกหน้าสวยนะคะสวยสวยหวานมากนะคะ
บุญรักษาบุญรักษา เทวดาคุ้มครองคนไหลประกองทองไหลมาไม่ขาดสายเนาะ
น้องพีพีรยานะคะ มาเซอร์ไพรส์มาขึ้นเวทีกับเรา
กินไม่ไหวใช้ไม่หมดหมดไม่มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เดี๋ยวจะพาเบิ้งยางเบิ้งบรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวให้น้องแต่งตัวไปก่อนนะคะ
มากมีตลอดกาลออกมาเป็นครอบครัวเนาะ500จะไหนลูกพี่
กับพี่ทีมนะคะ นี่สวัสดี
โอ้มาจากมหาชัย
นี
เราอ่ยู่ที่พระมา500 มาแล้วครอบครัวเลยนะสาธุอนุโมทนาเนาะ
คุณแม่อีกครั้งนะคะ คุณมาเบิ้งมาล่ำเนี่ยนี่ คุณพ่อกับคุณแม่
อนุโมทนาบุญ
มากี่คนคะวันนี้
อายุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็มีความสุขนะ
3 อ๋อเดี๋ยวกับน้องพีด้วย ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
โมทนาลูกสร้างที่สำคัญ
คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ
ถวายพระเทพเราละ500 บาท